เอ้ยมาเลี้ยงหน้าสลัดอยู่ โอ้ ลูกมันก็นอนกองกระพูนอยู่ ไปไปไปเล็ก ให้เปิดประตูซะก่อนนี่ ไปไป โอ้ย หลีกนะแม
ไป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 ่ไป เปิดไปหมูบอกบอกเปิดไปแล้วไปไปไป
เอ๊ะ
ไปไปไปลุกมา
เอาเอาเอาเหยียบหมูน้อยซะแน่ <laughs> น้องน้องน้อง ไอ้เล็กมึงมากินหมักแตงเฮาเด้อ หมักแตงเฮาอยู่ในกรุ๊ปน่ะ แดนเป็นสายอยู่ เป็นแถวอยู่ลูกเพิ่นก็ได้ อาจารย์ มาสีก็เกี่ยงป่าคักใช่ไหม ตัวอื่นจำบ่ได้จำได้แต่ลูกอีช็อกโกแลตนะตัวดำใหญ่นะกับตัวหนึ่งอยู่น้ำไอเล็กพู อืมกัดกันแล้วพูหยอกกัน ลูกหมูลูกอีช็อกโกแลตนี่หาตะโคมตะมูเพิ่นนี่ ลายแต่งไทยหอมห้อยอยู่ตัวนี้ สามตัว เป็นลายแต่งไทยอยู่สามตัว นอนกองกันอยู่ อันนี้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  เริ่มหัดกัดหัดเหียนแล้ว อืม อันนี้ปัดนอนแล้วบัดนี้ ผู้ฮ้องมาเลยหาหมู่เป็นอึกอึกอึกมาเลยผู้ สี่ตัว สี่ตัวห้าตัวเป็นไรจังไทย ตัวหนึ่งดีวะแรด โอ้รู้เกินเป็นอืม บ่มี บ่มีแล้วบ่มีแล้ว มันไม่มีนมนะมันหมูเถิกนะนี่นะมันไม่แม่มึงเด้อ ได้แห่นนมแม่แล้วบัดนี้ นมแม่เพิ่นก็เบ่งนะ